สวัสดีครับพี่บิ๊กท่านเหมือนนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่มิ้นได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะนะพี่นะ ส่วนช่องทางติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสไลด์พีนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ นี่จะน่าจะเป็นเหรียญปีใหม่หรือเปล่านะเหรียญเนี่ยแต่เหรียญสวยเลยนะ เนี่ยเป็นเหรียญห้าแผ่นดินแบบนี้นะพี่นะอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินนะ เนี่ย นะครับอาจจะเป็นเหรียญปีใหม่นะพี่นะ แต่เหรียญสวยมากเลยเหรียญนี้ นี่เหรียญนี้รายการที่หนึ่งนะพี่นะ นี่ นี่หนึ่งร้อยห้าปีนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับผม นี่ เลขโค้ด สี่สามแปดสี่นี่ นี่ครับ อริยสงฆ์ ห้าแผ่นดินนะพี่นะ องค์นี้รายการที่หนึ่งครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สองนี่เห็นช่วงนี้มีถามกันมาเยอะนะพี่นะสำหรับหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะวันนี้ได้มาหนึ่งเหรียญนะเป็นเหรียญอะไรนะเหรียญมหาอุดนะพี่นะปีสองห้าห้าสี่ด้วยนะอันนี้ปีลึกด้วยนะพี่นะปกติจะเจอส่วนมากผมจะเจอแต่ปีหกศูนย์นะพี่นะสำหรับเหรียญพ่อหวันนะปีสองห้าหกศูนย์นะจะเจอเยอะ นี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญมหาลาภด้านหลังนี้จะเขียนว่ามหาอุดนะนี่ ช่วงนี้เห็นถามกันมาหลาย หลายท่านเลยนะ สำหรับหลวงพ่อหวันนะพี่นะวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะพี่นะ นี่ เหรียญมหาอุดนะพี่นะนี่ สองศูนย์ห้านะนี่เลขโค้ดเขา นี่ปีสองห้าห้าสี่นะเป็นปีลึกด้วยนะพี่นะ นี่เห็นไหม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นรายการที่สามเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไสว วัดปีดารามนะนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อไสววัดปีดารามรายการที่สามนะพี่นะนี่ เหรียญหลวงพ่อไสววัดปีดาราม อ่าสำหรับพี่ท่านใดที่ดูรูปภาพอ่าที่ ดูไม่ชัดแล้วพี่นะสามารถอ่า add ไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะพี่นะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะพี่นะอ่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่จะเป็นขุนแผนนั่งพายกุมารน่าจะเป็นทางหลวงพ่อกวยหรือเปล่าแต่องค์นี้โอ้โหสภาพใช้มาเลยมัน ดูเนี่ยแต่อันนี้เก่านะพี่นะโดนโดนโดนเป็นรอยเก่านะพี่นะ ได้มาแบบนี้เลย เป็นนั่งพายกุมารเนี่ยใช่ไหม เหมือนเขาจะลง ลงหลักหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยไหม รอยหลุดร่อนไปแล้วนะพี่นะ เนี่ยองค์เนี่ยดู อาจจะโดนเก่านะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ข้างบนนี่ก็โดน เนี่ย น่าจะเกิดจากการเก็บรักษาไม่ดีนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะพี่นะ นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ห้า รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับ รายการที่ห้าครับผมองค์นี้ นี่ นี่นะนี่รายการที่ห้าครับผม นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นสมเด็จผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะพี่นะได้มาแบบเนี้ยข้างหน้านี่จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อปานด้านหลังนี่ก็จะเป็น หลวงพ่อเพี้ยนนะพี่นะเนี่ย เนี่ยได้มาแบบนี้เลย นี่ครับ ด้านหน้าเป็นสมเด็จแล้วก็เขียนว่า หลวงพ่อปาน นะครับ องค์นี้รายการที่หกนะพี่นะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น หลวงพ่อเพี้ยนนะพี่นะเนี่ย นี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่เจ็ดนี่พระกิ่งไม่ทราบที่นะพี่นะ องค์นี้ นี่ พระกิ่งไม่ทราบที่รายการที่เจ็ด นี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะพี่นะเป็นหลวงปู่ศุขครับผมนี่เป็นหลวงปู่ศุขวันนี้ได้มาสององค์พิมพ์มารัศมีประภามณฑลนี่ หลวงปู่ศุขนะพี่นะ องค์นี้รายการที่แปดครับผม นี่ครับ พิมพ์รัศมีประภามณฑลครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นรายการที่เก้านี่ก็ปู่ศุขเหมือนกันนะพี่นะได้มาคู่กันเลย นี่ได้มาคู่กันเลยนะพี่นะองค์นี้ก็รายการที่เก้าแต่องค์นี้จะมีรอยจานด้านหลังนะ นี่มา รอยจานเก่าๆเลยนี่ นี่องค์นี้รายการที่เก้าครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนรายการที่สิบ นี่สมเด็จ คะแนนนี่ รายการที่สิบนะ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นเสือนี่ไม่ทราบที่นะพี่นะเนี่ย ผมไม่ทราบที่สายแถวอะไรครับเพชรบุรีป่ะนะ เนี่ย จะมีที่อยู่นะพี่นะเนี่ย เนี่ยวัดถ้ำอะไรนะเนี่ย ได้เก่าๆมาแบบนี้แต่เนื้อหาเก่าๆดีนะพี่นะเนี่ยนะดู เนี่ย เนื้อหาเก่าดีนะ เนี่ยวัดถ้ำอะไรไม่รู้นะพี่นะเนี่ย เนี่ย ไม่รู้ที่ไหนนะ ลพบุรีไหมหรืออะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ยรุ่นหนึ่งด้วยนะพี่นะเนี่ยรุ่นหนึ่งด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวหาเก่าดีนะพี่นะเนี่ย เนี่ย ดูเขาเลี่ยมใช้นะพี่นะเห็นไหม เลี่ยมใช้นะครับผมเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย วัดถ้ำอะไรเนี่ยต้องหาที่เท่านั้นนะพี่นะ เนี่ย แค่หาที่เท่านั้นนะพี่นะเนี่ยองค์เนี้ย สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่สิบสอง นี่เป็นเหรียญอารุ่นสหกรณ์นะพี่นะปีสามศูนย์รายการที่สิบสองครับผม นี่ เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นสหกรณ์ปีสามศูนย์ครับผมนี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นพระพิมพ์ขุสะหลวงพ่อเผือกรายการที่สิบสาม นี่ พระพิมพ์ขุสะหลวงปู่เผือก นี่ รายการที่สิบสามนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้ารายการที่สิบสี่นี่ ปีสองห้าสี่สอง นี่ครับ รายการที่ สิบสี่นะพี่นะ นะครับปีสองห้า สี่สองครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรายการที่สิบห้า นี่ครับ เหรียญพระพุทธชินราช นี่ รายการที่สิบห้านะ นะครับ ปีสองห้าสามสี่ นี่ปีสองรุ่นปฏิสังขรณ์นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนี่เป็น หลวงปู่แสนนะผมได้มาสองเหรียญนะอันนี้รายการยี่สิบเก้าอีกรายการนึง นี่ องค์นี้รายการที่สิบหกนะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่แสนนะ นี่ อันนี้จะเป็นรายการเปียกเงินลงยาสามสีนี่นี่ มา เปียกเงินลงยาสามสีพยัคฆ์แสนพันล้านนี่ดูเลขโค้ดนะ เลขโค้ดองค์นี้ตองหนึ่งนะพี่นะหนึ่งสามตัวเลยนะครับ เลขโค้ดตองหนึ่งนะพี่นะ นี่เหรียญนี้สวยๆเลย สองร้อยบาทครับผมเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบนะหลวงปู่แสน ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดจะเป็นกีบบัวหลวงปู่ทวด กีบบัวหลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นปีห้าเก้านี่ กีบบัวปู่ทวดห้าเก้า หมายเลขสิบเจ็ดนะ องค์นี้ นี่ครับ นี่เป็นปี ห้าเก้านะพี่นะนี่ครับ นี่ หมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปดเป็นปู่ทวดหลังหนังสือ ปู่ทวดหลังหนังสือหมายเลข สิบแปดครับผม นี่ครับ เป็นหมายเลข สิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้ หมายเลขสิบเก้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเป็นเหรียญอ่าพระพุทธชินราชนะพี่นะไหน หมายเลขที่ยี่สิบ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผมอ่าเป็นปีมะเมียปีสองห้าห้าแปดนี่ นี่หลังสมเด็จพระนเรศวรนะ นี่ครับ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม เหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระถ้ำเสือหมายเลขยี่สิบสองครับผม เป็นพระกุถ้ำเสือ นี่ครับ หมายเลขยี่สิบสองนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายหมายเลขยี่สิบสามครับผม เหรียญหลวงพ่อคล้าย นี่ครับ หมายเลขยี่สิบสามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบหมายเลขยี่สิบสี่ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบ นะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะพี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบสี่ ต่อไปเป็น อ่าเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนหมายเลขยี่สิบห้านี่หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวน เหรียญหล่อแซยิดนะพี่นะ นี่หมายเลขยี่สิบห้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบห้า ต่อไปเป็นหลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเรียบหมายเลขยี่สิบหกครับผม หลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเรียบ องค์นี้หมายเลข ยี่สิบหกนะพี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับผม ครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน นี่ หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับผมองค์นี้ นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์หมายเลขยี่สิบแปดครับผม พิมพ์เจดีย์โยนี่ หมายเลขยี่สิบแปดครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญอ่าหลวงปู่แสนอีกหนึ่งเหรียญนะพี่น้ำหมายเลขยี่สิบเก้าเป็นปีสองห้าหกสอง นี่พยัคฆ์แสนพันล้านนะเป็นปีหกสองนะแต่เหรียญเมื่อกี้จะไม่มีกล่องแต่เหรียญนี้มีกล่องได้ได้กล่องเดิมมา ถุงซีลเดิมเลยนะ นี่สวยนะพี่นะเนี่ย นะหลวงปู่แสนนะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบนะพี่นะนี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรายการอะไรนะผมดูให้นะ มันจะยาวหน่อยอะไรเนี่ยเนี่ย เปียกทองลงยาสามสีหน้ากากชุบเงินนี่ ในโค้ดสามหนึ่งสองโอ้โหเกือบเรียงเลยนะพี่นะเนี่ย นี่สามหนึ่งสองนะพี่นะ นี่ สองร้อยบาทครับผมนี่สวยนะพี่นะสวยดีนะรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะ หลวงปู่แสนรายการที่ยี่สิบเก้า นี่มาพบกล่องเดิมๆแบบนี้นะพี่นะนี่ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมเป็นพระร่วงหลังรางปืนรายการที่สามสิบนะ เป็นพระร่วงหลังรางปืนครับผม เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะ นี่ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่สามสิบครับผมนี่สองร้อยบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแคปไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ